ทอท.สนองนโยบายภาครัฐในเรื่องมาตรการวีซ่าฟรี จัดโครงการกระตุ้นตลาดด้านการบิน นายศิโรตม์ ดวงรัตน์ รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทท่าอากาศยานไทย จำกัด ได้กล่าวว่าสืบเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นับตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมา ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อภาพรวมของอุตสาหกรรมการบิน ทั้งต่อจำนวนผู้โดยสาร และปริมาณเที่ยวบินที่ลดลง โดยที่ผ่านมา ทอท.ได้มีการจัดทำโครงการกระตุ้นตลาดด้านการบินให้กับสายการบินที่เปิดเส้นทางการบินใหม่ ณ ท่าอากาศยานของ ทอท.ทั้ง 6 แห่ง เพื่อเป็นการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายทางด้านการบิน และเป็นปัจจัยกระตุ้นให้สายการบินตัดสินใจเปิดให้บริการเส้นทางการบินใหม่ รวมถึงการกระตุ้นการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินให้เร็วขึ้น มีเงื่อนไขดังนี้ 1. ให้ส่วนลดกับสายการบินที่ทำการบินในเส้นทางการบินใหม่ เมื่อเปรียบเทียบกับเส้นทางการบินของสายการบินตนเอง ที่ทำการบินระหว่างวันที่ 1 พฤศจิกายน 2560 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2562 2. สายการบินจะต้องเริ่มทำการบินหลังวันเริ่มตารางการบินฤดูหนาว 2023 โดยต้องเป็นเที่ยวบินแบบประจำระหว่างประเทศและภายในประเทศ รวมถึงเที่ยวบินพิเศษสำหรับเที่ยวบินขนส่งผู้โดยสาร 3. ระยะเวลาของโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2568 ต่อมารัฐบาลมีนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวระยะเร่งด่วน ด้วยมาตรการวีซ่าฟรีสำหรับนักท่องเที่ยว 4 ประเทศคือ จีน คาซัคสถาน อินเดีย และไต้หวัน นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม จึงได้มอบนโยบายการดำเนินงานในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทอท.ได้แก่การเพิ่มจำนวนเที่ยวบินต่อสัปดาห์ และบริหารจัดการพื้นที่ในท่าอากาศยาน เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากนโยบายวีซ่าฟรี โดยมีระยะเวลาโครงการเป็นเวลา 5 เดือน ตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน 2566 จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ดังนั้น เพื่อเป็นการตอบสนองต่อนโยบายภาครัฐในเรื่องวีซ่าฟรี ทอท.จึงได้จัดทำโครงการกระตุ้นตลาดด้านการบิน ณ ท่าอากาศยานของ ทอท.ทั้ง 6 แห่งเพิ่มเติม ดังนั้น ในวันนี้ ทอท.จึงได้นำรายละเอียดโครงการดังกล่าวนี้ มานำเรียนให้ที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินงานธุรกิจการบินกรุงเทพทราบ โดยโครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสนับสนุนและกระตุ้นการดำเนินงานของสายการบินในการเพิ่มปริมาณเที่ยวบินและผู้โดยสารระหว่างประเทศ โดยจะให้การสนับสนุนสายการบินที่ทำการบินในเที่ยวบินแบบประจำระหว่างประเทศ รวมถึงเที่ยวบินพิเศษและเที่ยวบินแบบไม่ประจำหรือเช่าเหมาลำระหว่างประเทศ ณ ท่าอากาศยานทั้ง 6 แห่งของ ทอท.โดยมีเงื่อนไขดังนี้ 1. ให้ส่วนลดกับสายการบินที่สามารถเพิ่มเที่ยวบินนอกเหนือจากจำนวนเที่ยวบินของสายการบินตนเอง ตามตารางการบินที่ได้รับการอนุมัติ ณ วันที่ 8 กันยายน 2566 2. สายการบินจะได้รับส่วนลดค่าบริการในการขึ้นลงของท่าอากาศยาน 175 บาทต่อผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น 1 คน ทั้งนี้ส่วนลดค่าบริการในการขึ้นลงของอากาศยานจะต้องไม่เกิน75%ของค่าบริการขึ้นลงของอากาศยานของเที่ยวบินส่วนเพิ่ม 3. ระยะเวลาของโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 รวมระยะเวลา 5 เดือนหรือตลอดฤดูการบินนี้ ทางด้านนายธีระบัวศรีประธาน AOC ได้กล่าวว่า ในนามสายการบินที่ทำการบินในประเทศไทย ขอขอบคุณรัฐบาลและทอท.เป็นอย่างยิ่ง ที่ได้จัดให้มีโครงการกระตุ้นการตลาดด้านการบินในครั้งนี้ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานของสายการบินโดย AOC หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามาตรการที่ได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้ จะส่งผลให้ปริมาณเที่ยวบินและผู้โดยสารระหว่างประเทศของประเทศไทยเพิ่มสูงขึ้น และกระตุ้นให้อุตสาหกรรมการบินของประเทศไทยกลับมามีเสถียรภาพเทียบเท่าหรือมากกว่าช่วงก่อนการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทั้งนี้ AOC จะได้นำมาตรการที่ได้รับการสนับสนุนในครั้งนี้ไปพิจารณาดำเนินการในรายละเอียดต่อไป นายศิโรตม์ได้กล่าวปิดท้ายว่าท่าอากาศยานในสังกัดทอท.ทุกแห่งมีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยว โดยได้ประสานข้อมูลหน่วยงานในด้านการท่องเที่ยวเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านบุคลากรและสิ่งอำนวยความสะดวกอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งในส่วนแลนด์ไซต์และ อาศัย ของท่าอากาศยาน เพื่อรองรับผู้โดยสารที่จะเดินทางผ่านเข้าออกท่าอากาศยานให้ได้รับความสะดวกรวดเร็วที่สุด โดยมาตรการดังกล่าวจะเกิดประโยชน์แก่ทุกภาคส่วน ทั้งผู้ใช้บริการภาคประชาชนและภาคอุตสาหกรรมการบิน ตลอดจนภาคการท่องเที่ยว ที่จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ซึ่งนอกจากจะเป็นการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจของไทยแล้ว ยังเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของทอท.เพื่อมุ่งสู่การเป็นสนามบินชั้นนำระดับโลกอย่างยั่งยืน สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการกระตุ้นตลาดด้านการบิน สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ฝ่ายพัฒนาธุรกิจและการตลาดทอท.ผ่านทางอีเมล หรือโทรศัพท์ 02 535 6130 ถึง 6133
สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับก็ดีใจที่ได้กลับมาตรงนี้นะครับ อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับสถานการณ์โควิด -19 ที่เริ่มต้นตั้งแต่ปี 63 นะฮะต้นปี 63 ที่ผ่านมาก็มีผลกระทบต่อ อุตสาหกรรมการบินอย่าง สูงมากนะครับอย่างในปีทั้งปี 63 64 65 นะครับสูงมากอย่างปี 64 นี่ก็กระทบเยอะที่สุดเลยผู้โดยสารเที่ยวบินเหลือสัก 10% ของที่ผ่านมานะครับ นะฮะทางทท.เองก็ได้มีการหลังจากที่มีการเปิดประเทศนะครับตั้งแต่1 กรกฎาคม 65 เนี่ยทางทท.ก็ได้มีการโครงการการตลาดเพื่อกระตุ้น การกลับมาของเที่ยวบินและผู้โดยสารนะครับเป็นตลาดด้านการบินนะครับณท่าอากาศยานทั้ง 6 แห่งของเรานะครับโดย เร็วๆนี้ที่ผ่านมานะครับเราก็มี โครงการให้ส่วนลดกับ สายการบินที่เปิดเส้นทางการบินใหม่นะครับโดยส่วนลดเนี้ยจะ apply กับ เส้นทางการบินใหม่ define ว่าเป็นเส้นทางการบินที่ไม่เคยมีการบินระหว่าง 1 พฤศจิกายน 60 ถึง 31 ตุลาคม 62 นะครับโดยสายการบิน ที่เริ่มทำการบินนะฮะหลังตารางการบินฤดูหนาวในปี 2023 ก็คือประมาณ อาทิตย์ที่ 4 ของเดือนตุลาเนี่ยนะครับก็ จะได้รับสิทธิ์ในนี้นะครับสำหรับเส้น เที่ยวบินทั้งหมดเที่ยวบินขนส่งผู้โดยสารนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับที่เปิดเส้นทางการบินใหม่นะครับโดยจะได้รับส่วนลด ในของค่า landing fee ในค่า parking fee และค่า aerobridge charge 95% ในปีแรกแล้วก็ 75% ในปีต่อไปนะครับระยะเวลาโครงการก็1 พฤศจิกายน 66 ถึง 31 ตุลา 68 นะครับ2 ปีนะครับนะฮะแล้วก็อย่างที่ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าท่านทางรัฐบาลโดยท่านนายกเนี่ยมีนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวอย่างเร่งด่วนนะครับโดยมีออกมาตรการฟรีวีซ่านะครับเริ่มแรกก็มีจีนกับคาซัคสถานแล้วก็เพิ่มอินเดียกับไต้หวันนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ได้มอบนโยบายในการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ให้กับทท.นะครับโดยให้เพิ่มจำนวนเที่ยวบินต่อสัปดาห์รวมถึงให้บริหารจัดการพื้นที่ท่าอากาศยานนะครับเพื่อรองรับ นักท่องเที่ยวจะเพิ่มขึ้นมาจากมาตรการฟรีวีซ่านะครับในส่วนของทอท.นะครับในด้าน ในสายงานพัฒนาธุรกิจนะครับก็เพื่อต่อยอดนโยบายฟรีวีซ่าเนี่ยทางเราก็ได้จัดทำโครงการกระตุ้นการตลาดด้านการบินหรือ Performance Based Incentive Scheme นะครับณท่าอากาศยานทั้ง 6 แห่งของทท.เช่นกันนะครับซึ่งในวันนี้ก็ได้รับโอกาสจากท่าน ประธาน LC นะครับท่านให้เรามา present ต่อคณะการ LC ในวันนี้นะครับโดยโครงการนี้นะครับจะมีวัตถุประสงค์เพิ่ม จำนวนเที่ยวบินและผู้โดยสารนะครับ สำหรับสายการบินที่ทำการบินแบบประจำแบบระหว่างประเทศนะครับทุกๆประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นแบบประจำเป็นเที่ยวบินพิเศษหรือ extra flight หรือว่าเที่ยวบินเช่าเหมาลำนะครับโดยมีเงื่อนไขจะให้ส่วนลดกับสายการบินที่เพิ่มเที่ยวบินขึ้นมานอกเหนือจากจำนวนเที่ยวบินที่สายการบินนั้นๆเนี่ยนะครับได้รับอนุมัติจากทางกพท.สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยณวันที่ 8 กันยายน 66 นะครับโดยสายการบินเนี่ยจะได้รับส่วนลดเป็นค่า landing fee จำนวน 175 บาทต่อผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น กับเที่ยวบินนั้นๆ 1 คนนะครับโดยส่วนลดเนี่ยจะต้องไม่เกิน 15% ของค่า landing fee ของเที่ยวบินนั้นๆนะครับระยะโครงการเนี่ยเป็นสั้นๆก่อน 5 เดือนนะครับระหว่าง 1 พฤศจิกายน 66 ถึง 31 มีนาคม 67 ครับ
ปิยะบัวศรีนะครับเป็นประธานคณะกรรมการบริหารธุรกิจการบินกรุงเทพนะครับ วันนี้ ทางในส่วนของคณะกรรมการบริหารธุรกิจการบินกรุงเทพเนี่ยนะครับเรามีสายการบินทั้งหมด 98 สายการบินนะครับและมีสายการบินน้องใหม่ที่กำลังจะสมัครมานะครับซึ่งเราหวังว่านะครับตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เนี่ยเราจะมีสายการบินทั้งหมด 100 สายการบินนะครับที่จะมาร่วมจอย นะครับ ทั้งนี้นะครับผมต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางรัฐบาลไทยโดยพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับคณะรัฐบาลแล้วก็ ทางฝ่ายบริหารระดับสูงนะครับแล้วก็พนักงานท่านของบริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับที่ทำให้เกิด performance based incentive เนี่ยขึ้นมานะครับผมจะเรียน เพิ่มเติมนิดนึงนะครับโดยปกติเนี่ยทุกสายการบินเนี่ยเราได้ขอทำการบินแล้วนะครับซึ่งได้รับการอนุมัติตารางการบินจากทางกพท.แล้วเพื่อเป็น เครื่องมือนะครับในการกระตุ้นการเดินทางของทุกภาคส่วนนะครับอันนี้ที่นอกเหนือจาก บางประเทศที่ได้รับการยกเว้นเรื่องวีซ่า on arrival ไปแล้วนะครับอันนี้เป็นมาตรการเพิ่มเติมนะครับที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเนื่องจากธุรกิจการบินเนี่ยเป็นทั้งด่านหน้านะครับด่านแรกและด่านสุดท้ายนะครับในการที่จะเข้า มาท่องเที่ยวในราชอาณาจักรไทย ซึ่งการส่งเสริมเรื่องมี Incentive ตัวนี้ให้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้จะเข้าไปในธุรกิจการบินอย่างเดียวนะครับธุรกิจทุกภาคส่วนของประเทศไทยก็จะได้รับผลประโยชน์อันนี้ด้วยนะครับ ผมในนามของผู้แทนของทุกสายการบินนะครับที่ของ AOC ซึ่งจริงๆแล้วเราไม่ได้มีเฉพาะท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับทุกท่าอากาศยานนานาชาติซึ่งรวมหมายถึงท่าอากาศยานอื่นของการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย ซึ่ง รวมถึงภูเก็ต หาดใหญ่นะครับเชียงใหม่เชียงรายนะครับก็จะได้รับผลประโยชน์อันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ incentive ตัวนี้จะเป็น เงินที่ให้เพิ่มเติมแก่สายการบินนะครับเพื่อเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศไทยต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ เห็นในการประชุมนะครับเราก็เพิ่งบอกกับสายการบินสมาชิกผมคาดหวังไว้นะครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสักประมาณ 25% นะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็ขอแรงสนับสนุนของทางกพท.ด้วยในการที่จะ approve slot นะครับเรียกสล็อตตารางการบินเพิ่มเติมเพราะว่าทุกสายการบินเนี่ยเราได้ขอ confirm ตารางการบินช่วงฤดูหนาวซึ่งเป็น ช่วงเวลาทำการบินที่ประเทศไทยจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาสูงที่สุดของปีนะครับโดย Winter TPI ตารางการบินฤดูหนาวเนี่ยจะถึง เดือนมีนาคมนะครับของปีหน้านะครับซึ่ง การให้ incentive ของการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ cover ช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
ยังสามารถรองรับได้อยู่เนี่ยมัน ยังสามารถรองรับได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละท่าค่ะ
ครับ ก็จริงจริงๆดู จำนวนที่กลับมาก่อนแล้วกันนะผู้โดยสารที่กลับมาเนี่ยตอนนี้ก็ถ้ามองในปี 67 เนี่ยก็ประมาณการว่าจะมีผู้โดยสารกลับมาประมาณ 80% ที่จากสล็อตเพราะฉะนั้นก็ถ้ามองแล้วก็น่าจะเหลือ 20% ที่มีนะครับจากเหลือจาก capacity เดิมนะฮะ62 มันจะมีมากกว่านั้นนะครับ
กลับมา 80% หมายถึง 80% ของปี 62 หรือว่าอะไร
ปี 62 ครับปี 62 นี่เรียกว่าเกือบ peak ถ้ามองว่าปี 62 เป็น peak นะครับมันก็ยังพอเหลือแต่ถ้าก็มากน้อยต่างกันไป
ตอนปี 62 มีเท่าไหร่อะคะ
จำนวน ถ้ามองผู้โดยสารก็141 ล้านคน
ผมยกตัวอย่างดูกราฟข้างบนนะครับดูกราฟข้างบนจอเมื่อกี้เราเพิ่งถกกับทางอายาต้าสมาคมขนส่งระหว่าง ประเทศนะครับ วันนี้ทางเอเชียแปซิฟิกผมยืนยันนะฮะคือไม่เฉพาะท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเท่านั้นทุกประเทศ ทุกสนามบินนะฮะในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยคือเราจะเปรียบเทียบกับสนามบินอื่นที่ประเทศที่ทวีปอื่นเนี่ยเรายังน้อยอยู่เนื่องจากว่า การเดินทางของคนจีนไม่เดินทาง อันนี้ incentive ตัวใหม่ที่การท่าพยายามจะนำเสนอทุกสายการบินเนี่ยเราจะสร้างตลาดใหม่ นะครับผมว่าวันนี้ถ้าไปหวังตลาดจีนมันเป็นเรื่องที่ยากลำบากมากเราต้องเข้าใจนี้ก่อนว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยไม่ออกทั้งหนังสือเดินทางนะครับแล้วก็ไม่ต่อหนังสือเดินทางให้คนจีนนะครับคราวนี้ตัว incentive ตัวนี้ที่ เราเองในฐานะคณะกรรมการบริหารธุรกิจการบินนะเราก็ขอการท่าอากาศยานไปเพื่อเปิดตลาดใหม่ๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยตลาดในโซนยุโรปเนี่ยเขาอยากมามากเลยนะครับผมสิ่งเหล่านี้มันอย่างน้อยมันก็ช่วยให้ค่าตั๋วเครื่องบินของสายการบินเนี่ยลดลงไปด้วยนะครับเพื่อเสริมตลาดนี้เพื่อโครงการนี้ของรัฐบาลไทยแล้วของการท่าอากาศยานเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมตอบคำถามนะครับว่า ถามสนามบินทั้ง6สนามบินของการท่าอากาศยานเนี่ยยังพอจะรับได้ไหมผมยืนยันนะครับว่ารับได้เพียงแต่วันนี้ที่หลายๆท่านบางทีทางสายการบินเขาจะร้องเรียนนะว่าเข้ามาแล้วไม่ได้เนื่องจากว่าเขาไปชิงสล็อตในช่วงพีคนะฮะทุกคนจะเฮโลโลมาลงกันนะในเวลาเดียวกันซึ่ง ผมเองแล้วก็ทางทท.เองเนี่ยเราก็พยายามจะเกลี่ยสล็อตให้ร่วมกับเราทำงานร่วมกับทางกพท.นะครับเราพยายามเกลี่ยสล็อตให้ถามว่ายังมีพื้นที่ไหมมีครับทุกสนามบินนะครับผมเพียงแต่ว่าบางสายการบินลงไม่ได้ช่วงเวลานั้นนะเนื่องจากว่าเป็นช่วงพีคของสนามบิน
ใช่
นะครับผม
ครับ
ความพร้อมในเรื่องของ ground service ลูกท่าตอนนี้เราพร้อมไหมคะ
อันนี้เพิ่มเติมนะครับในส่วนของผมดูแลทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเรามีสมาชิกสายการบินทั้งหมด 98 สายการบินในวันนี้นะครับเมื่อที่แล้วมาอันนี้ กราบเรียนทางสื่อมวลชนโดยตามตรงเลยนะฮะทางกล่าวให้เลือกทั้งสองเจ้าเรามีปัญหาวันนี้เราก็ทำงานร่วมกับทางรัฐบาลไทยและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและกพท.วันนี้เราได้อีกเจ้าหนึ่งมานะครับที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเรียกว่าออสการ์นะครับออสการ์เดิมทีเนี่ยเป็นบริษัทลูกของท่าอากาศยานไทยแล้วก็บริหารจัดการเที่ยวบินแล้วก็สนามบินแล้วทางผู้โดยสารเนี่ยที่ท่าอากาศยานดอนเมืองและภูเก็ตวันนี้เราได้ ออสการ์นะครับมาช่วยที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในกรณีที่สองเจ้านะครับสำหรับบีเอสการบินไทยถ้าเกิดไม่มีกำลังพอทางออสการ์ ซึ่งเป็นบริษัทลูกของการท่าอากาศยาน แห่งประเทศไทยก็พร้อมที่จะมาช่วยเหลือทุกสายการบินนะครับ
กระตุ้นให้ผู้โดยสารมาบินนะส่วนลดเนี่ย เราคิดเครื่องบินแต่ละรุ่นแล้วเนี่ยดูจะไม่เกิน 20% ของส่วนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ หมายความว่าส่วนลดเนี่ยถ้าเครื่องบิน type เล็กก็ส่วนลดที่ให้เนี่ยถ้าเทียบกับจำนวนรายได้ที่เราได้รับจากค่า landing fee นะครับซึ่งเราลดอย่างมากไม่เกิน 75% ก็อย่างน้อยก็เท่ากันอีก 25% นะครับตัว PSC ก็ ขึ้น ก็ส่วนหนึ่งนะครับเราได้ลองวิเคราะห์เครื่องบินแต่ละรุ่นแล้วเนี่ยก็ ส่วนลดมากสุดของเครื่องบิน type ใหญ่ๆเนี่ยไม่เกิน 20% ของรายได้ที่เราได้รับจากค่า landing parking ค่า PSC ผู้โดยสาร
หมายถึงว่าจะไม่กระทบเกิน 20% ของรายได้ที่เคยได้รับเหรอคะ
ครับ อันนี้เป็นรายได้ใหม่ไม่กระทบรายได้ใหม่เกิน 20% คือเป็น extra รายได้เดิมไม่กระทบเลย
อ๋อ
ไม่กระทบเลยเพราะ incentive ครั้งนี้เราคือมุ่งเป้าหมายให้สายการบินเพิ่มจำนวนเที่ยวบินนะเป็นเที่ยวบินจากรายได้เดิมที่เราคาดการณ์ไว้ครับ
อ่ะรายได้เก่าไม่กระทบ
การคาดการณ์ไม่กระทบรายได้ใหม่เนี่ย
รายได้ใหม่ก็น่าจะกระทบไม่เกิน 20%
รายได้ใหม่สมมติ รายได้ใหม่ที่เข้ามาเนื่องจาก การให้ incentive ครั้งนี้สมมติเข้ามา100 บาทเราให้ incentive ไม่ถึง 20% on average แล้วน่าจะอยู่ประมาณ 10%
สิ่งที่ทางสื่อมวลชนถามเนี่ย ถามว่ารายได้ในส่วนของ Aviation เนี่ยมันลดไหมผมถ้าถามผมในเรื่องการบริหารจัดการเที่ยวบินนะครับรายได้บางส่วนอาจจะลดแต่เราได้ในส่วนของ non aviation มาเพิ่มนะครับผมเหมือนลักษณะการบริหารจัดการของปั๊มน้ำมันเลยครับวันนี้ในธุรกิจการบินเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะรายได้จากธุรกิจการบินนะครับมันรายได้จากที่ธุรกิจต่อเนื่องจากธุรกิจการบินนะครับผมวันนี้ผมมองเฉพาะแค่ในสนามบินสุวรรณภูมินะครับแต่ พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยทราบดีว่าธุรกิจการบินเนี่ยเป็นต้นน้ำและปลายน้ำสิ่งที่ทุกคนทั้งประเทศจะได้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมอื่นด้วยโรงแรมใช่ไหมฮะมัคคุเทศก์นะครับการขายอาหารนะครับพนักงานที่จะต้องได้รับการว่าจ้างเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับผมในภาพรวมเนี่ยผมดูรายรับรายจ่ายของธุรกิจการบินเหมือนกันเนี่ยคือ ในส่วนของ landing parking จริงๆแล้วมันไม่ได้ลดนะครับมันเพิ่มขึ้นสมมุติว่าเพิ่มขึ้นสมมุติจะ 100% เนี่ยมันก็จะหายไป 15% แต่ในเรื่อง field อื่นๆอย่างเรื่องของการจับจ่าย
ใช่
ใช้สอย
ครับ
ของคนนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยมันก็จะเพิ่มไปอีกโหมดหนึ่งนะซึ่งเราเรียกว่า non aviation นะครับ
75 บาทต่อผู้โดยสารหนึ่งคนเรามองว่า ค่า PSC ที่เราได้รับเนี่ยประมาณ700 บาทนะฮะ175ก็ประมาณ 25% ของ PSC นะครับแต่เราไม่ได้ลดค่า PSC นะเราไปลดค่า landing fee นะครับ landing fee เราก็เลยมี cap ไว้ว่าลดยังไงไม่ให้เกิน 75% ของ landing fee ของ flight นั้นๆเนี่ยนะครับ
หมายถึงว่าที่บอกว่า จากผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นหนึ่งคนอย่างเงี้ย
ผู้โดยสารใน flight ที่ว่าเนี่ยถ้าบินเข้ามา flight ที่จะได้รับไอตัว incentive ส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ย อีกหนึ่ง flight เนี่ยสมมุติหนึ่ง flight มีผู้โดยสาร200 คนแล้วกัน200 คนเราก็คิด175คูณ200 คนนะครับที่จะเป็นส่วนลดนะฮะแล้วก็เราไปเทียบกับค่า landing charge ของเราถ้า landing charge flight นั้นเป็น อยู่ที่50,000 บาทเราก็คิดว่าลดยังไงก็ไม่ให้เกิน 75% ของ 50,000 ครับ
Service Charge นะครับเรายังส่งภาษีสนามบิน คืนแก่ทางรัฐบาลไทยแล้วก็คืนแก่ ให้แก่ทางทท.เต็มจำนวนนะครับสิ่งที่สายการบินจะได้คือเรื่องของ landing นะครับที่ลงมาจะได้ลดลงไปนะครับ
แผน นะครับว่าวันที่ 8 กันยา 66 เนี่ยจะมีทั้งสิ้น 6 สนามบินเนี่ย 194,579 เที่ยวบิน ตรงนี้ครับเป็นตัวฐานเป็นตัว base เป็นตัวฐานแล้วถ้าเกิดเพิ่มขึ้นมา จากที่สล็อตที่อนุมัติไปแล้วเนี่ยครับแต่ว่าเทียบกับสายการบินของตัวเองนะครับถ้าเพิ่มขึ้นมาจากนี้ นะก็จะได้รับ incentive ใน flight นั้นนะครับ และผู้โดยสารกี่คนก็ได้รับ 175 บาทคูณเข้าไปแต่ cap ไว้ที่ 75% ของ type ของเครื่องบินนั้นๆอย่างเช่น type C อย่างเงี้ยมันก็จะมา 70,000 กว่าบาท cap ไว้ 75% คือ 175 คูณเข้าไปแล้วก็ไม่เกิน 75% ของค่า landing ของเครื่องบินของประเภทเครื่องบินนั้นๆ
หมดเพื่อไปถึงที่นู่นเช้าคือ หลักการในการบริหารจัดการเที่ยวบินมันเหมือนกันหมด สิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่าจริงๆเนี่ย ถ้าเราคุยกันได้เนี่ยไปบริหารจัดการช่วงเวลาที่มันไม่ peak เราเรียก non-peak กันนะครับ อันนี้ผมตอบนิดนึงเมื่อกี้ทางนักข่าวถามผมว่าการออก incentive เนี้ยจะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไหนที่จะเข้ามามันเป็นทั้ง5 region ของประเทศนะครับตั้งแต่ North America ลาตินอเมริกาทาง Middle East นะทางยุโรป ทางแอฟริกาแล้วก็เอเชียแปซิฟิกตามกราฟในนั้นเลยนะครับเราวันนี้เราจะใช้ concept อันนี้เป็นแม่เหล็กดึงทุกคนในโลกที่เข้ามาที่สุวรรณภูมินะครับผมโดยมากับทุกสายการบินเราไม่เลือกปฏิบัตินะครับที่แล้วมาเนี่ยทางผมเข้าใจทางรัฐบาลไทยดีนะครับตั้งเป้าไปแต่ละประเทศผมยกตัวอย่างนะครับอย่างที่ทุกคนทราบประเทศจีนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่วันนี้ไอ้ concept เนี้ยมันไม่ work นะครับผมแล้วก็เรื่องวีซ่าถ้าถามผม ในฐานะที่ดูแลนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยเรื่องวีซ่าเป็นปัจจัยรองนะครับเขาถือว่าประเทศเราวีซ่าถูกมากแต่ถ้าผมก็ไม่ขัดหรอกครับถ้าทางรัฐบาลไทย จะให้วีซ่าฟรีอะไรเงี้ยมันก็โอเคนะครับแต่มันหลายๆทุกสายการบินหลายๆประเทศเขาถามว่ามันแฟร์สำหรับ I ไหม ที่เนี่ยทำไมประเทศ I ไม่ได้รับลดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้เป็น ตัวที่ดีนะครับผมทุกคนจะได้เหมือนกันหมดนะครับผม Peak ครับที่พี่คุณศิโรตม์ ดวงรัตน์ท่านบอกเนี่ยถ้าคุณมาลง non-peak ทุกอย่างมัน win หมดเลยนะ win ทั้งประเทศเลยนะครับ win ตั้งแต่น่านฟ้าเลยนะครับเข้ามาน่านฟ้าประเทศไทย landing มาสนามบินก็ไม่แน่น ตม.ศุลกากรอะไรทุกอย่างทัวร์เธอนะครับมันก็ไม่แน่นนะครับเนี่ยมันดีนะครับต้องกราบขอบคุณนะครับที่นำเสนอ
ครับ
แนวที่หนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับที่คุณศิโรตม์
ครับ ครับ
Non-peak นี่ช่วงไหนอะคะของเรา non-peak มาตั้งแต่เวลาไหนถึงเวลา
Non-peak ที่เรายังเหลืออยู่3ช่วงเวลานะครับช่วงตั้งแต่ 11 โมงถึงบ่าย 3นะครับผมแล้วก็ช่วงหัวค่ำเนี่ยตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งถึง3 ทุ่ม และช่วงหนึ่งก็คือตี 2ถึงตี 5ครับผม นะครับ อีก2แบงค์เนี่ยคือมันเต็มหมดแล้วนะครับแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้ทาง ผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมสายบินต้องคืนสล็อตจริงๆเขาไม่อยากคืนนะครับแต่เขาไม่ได้ ครับผมก็โดยปริยายมันก็ต้องคืนนะครับ เพราะว่าถึงยังไงคุณ fly slot ไปแล้วคุณมันก็ไม่ได้มันก็ต้องคืนนะครับผม
เดี่ยว สราวุธ คงศิลป์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน